มีใครบ้างเปิด แปด รายชื่อนักแสดงตัวท็อปไม่ต่อสัญญาช่อง เจ็ด ขอเป็นอิสระเป็นอีกหนึ่งปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากสำหรับช่อง เจ็ด เอช ดี ในรอบปีที่ผ่านมา มีนักแสดงในสังกัดขอไม่ต่อสัญญาและประกาศผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ มีตัวท็อปๆของช่องถึง แปด คน ไม่ว่าจะเป็นอ้น ศรัณย์ที่เจ้าตัวนั้นไม่ต่อสัญญาและขอเปิดกว้างในการทำงานที่เป็นอิสระมากขึ้น หรือจะเป็นตัวร้ายหน้าหล่อที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คืออั๋น อัครพรรฒที่ร่วมงานในสังกัดช่อง เจ็ด มานานกว่า สิบ ปี ก็ถึงเวลาแล้วที่ขอเดินตามเส้นทางของตัวเองบ้าง นอกจากพระเอกมากฝีมือแล้ว ทางฝั่งนางเอกที่ไม่ต่อสัญญาคือมินนี่ ภัณฑิรา ที่ก่อนหน้านี้อยู่บ้านช่อง เจ็ด มานานหลายปี เธอเลือกที่จะออกไปสู่โลกกว้าง เพราะตอนนี้ก็เริ่มโตทางด้านการแสดงพอตัวแล้ว หรือจะเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน อย่างแบงค์อาทิตย์ที่ตอนนี้ผันเป็นอิสระอีกคนแล้ว